ไอ้ทามสร้างผิดปะเนี่ย
เออจริงๆด้วย
ช่างมันเรามักง่าย เราก็วางอย่างนี้ไปเลยเฮ้ยเกิดแล้วทามเกิดเร็วเกิดเร็วเอา
ที่จริงเราวางผมแทนน้ำ
ไม่ใช่ว่ามันวาร์ปได้
ผม
โอเคมันวาร์ป
นี่ไง
วางน้ำใหม่
ไม่ได้
ยังไม่ได้มองหน้ามันเลยนะ
อุ้ย
อุ้ยโอ้โห
โอ้โห
ใช้งานดีจัด
เราทำ Endermite ก่อนไหม
ได้วางบล็อกนี้เลยเหรอ
มันต้องมี iron bar
มี name tag ยัง
ไม่มี ไอ้เหี้ยเออ
กลับไปเอาก็ได้ไหม
เดี๋ยวกูเอาไปให้เดี๋ยวกูเอาไปให้หมดเลย
โอเคโอเคโอเค
iron bar name tag
อุ้ย เลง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  POV Enderman
ตั้งชื่อว่าอะไร
super ไม
มึงไม่ขัดมันเหรอ
คิดไม่ออก
โต๊ะค้าไปไหนวะ
โตครับไปแต่มันอยู่ใน shulker box
มองไม่เห็นเฮ้ยโอ้ใช้อันเดียวแม่งค้ามา16
อ้าวนี่ครับมัน stack กว่า
เอ้ายังไม่ใช้อันเดียว
ใช้เดียวเองเหรอ โอ้เอาใส่เยอะเลย อะไร
ไม่อยากออกคลิปเว้ย
โอ้ยมันดันด้วย
อะไรวะเนี่ย
What's the red by then?
ยังไม่ได้มองหน้ามันเลยนะอยู่ดีมันมารุม4ตัวฮัลโหล ได้ name tag ยัง
ได้แล้ว
เผาตรงไหน
นู่นข้างฟาร์มยูเคน มึงยังสร้างเตาเผาเพิ่มอีกเหรอวะทาง
ไม่มันมีอยู่6อัน
ใช่ไอ้ข้างฟาร์ม sugar cane มี15อันมึงยังไม่พออีก
อ๋ออันนั้นไม่เห็นก็จะได้แบบขุดตรงนั้นเสร็จก็ทำตรงนั้นต่อเลยไง
โอเคไปเอิร์ธได้ละไปเลย
อยากฆ่าไอ้เหี้ยนี่ช่างมันเถอะ
ไม่เป็นไรปล่อยให้เป็นหน้าที่ไอรับมือกับมันได้
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยมันมีเด็กแซงออกไปมึงเห็นไหม
ไม่เห็น
มันเป็นลูกพิกแมนอะ
อ๋อ
เฮ้ย แบบนึงอันนี้อันไม่ใช่อันเนี้ย
เอา
มันมีลูกพิกแมนเข้าไปมันเวลาไม่มีชุดเกราะรู้สึกบอบบางมาก
จริงจริงจริง
แอบไปสูบมาแล้ว
ต้องบินเลยเหรอวะแบบ
แล้วกลับมาใหม่
มึงผิดอันเพื่อนผิดประตูแทน
เนี่ยเลยไปอีกจำได้จำได้ความจำดีมาก
กูตรงมาเลยมึงไปไหน
เอาเหรอ เอาผิดทางเหรอ
ความจำดีมาก
จำดีมาก
เอาหลงไอเอิร์ธอยู่ไหน
กลับไปฟาร์มเหล็กมึงอะถอยกลับมา
จากฟาร์มเหล็กหันหน้าไปทางไหนนะขวาไม่ใช่เหรอ
นี่อยู่นี่ไอ้สัส
นี่ไหน ก็ขวาไงก็เมื่อกี้ก็ไปขวาก็ถูกแล้ว
ตรงนู้น
ก็ถูกแล้วนี่ไง
ดูแล้วเหี้ยแล้วไปสักไกลเลย ไอ้เหี้ย
ถูกแล้ว
ไอ้เหี้ยมันคนไม่ยอมรับความจริงว่าตัวเองผิด
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
ถูกแล้วเหี้ยเลยกูไม่เห็นมึงเลย
โอ้ โอ้แล้วมันขวางอ่ะสร้างไงอ่ะสร้างไม่ได้นะครับ
ตีมันเสร็จ
ขออนุญาตดันขออนุญาตดัน แล้วเดี๋ยวมันก็จะตกมาเพิ่ม
เอา name tag มายังเนี่ย
เอิร์ธเอามาให้แล้ว ไทม์แล้วไม่ตรงนี้มัน3บล็อกไอ้ไทม์สร้างผิดปะเนี่ย ทำไมตรงนี้มันเป็น3
ไหนสาม เออจริงๆด้วย
ช่างมันเรามักง่าย เราก็วางอย่างนี้ไปเลย
สุดยอดอ่ะ
เออ อะไรเนี่ย
กูจะตายห่าแล้วไอ้เหี้ยเหลือสองหัวใจ เฮ้ย มันเบียดกู ไอ้เนี่ยมึงอุดเลยเหี้ย
เอ้าเรียบร้อย เรียบร้อยเสร็จแล้วเพื่อน
เสก Endermite ไม่ใช่เสกปลาย Ender Pearl เรียก Endermite
ได้เลยได้เลยข้างบนเหรอต้องขุดทิ้งไหมเนี่ย
ไม่มึงบินขึ้นไปข้างบนสุดอะที่กูทำไว้ปลาให้มันใส่ราง
โอ้ไม่นะเผื่อไปปาใส่ Enderman ขอโทษครับพี่
เกิดยัง
ใกล้แล้วอันนี้เกิดเลย อันนี้เลย อันนี้เกิดละ ของจริงอันเนี้ย อันสุดท้าย
เอ้ยโทษกู
โอเคไม่เกิดหมดแล้ว
เจอยัง เฮ้ย เฮ้ยแทน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
หลบหลบเพื่อนหลบกูเองกูเอง
เอ้า
เออไม่มึงอะขึ้นไปข้างบนก่อน
ขึ้นไม่ได้ ไม่ได้ ไม่เกิด ไม่เกิด ยังไงก็ไม่เกิด
พ่อมึงอะ16อัน
โอ้ยเอิร์ธฆ่าคนไป9คน
ก็เฮียละ
ก็เนี่ย9 player kill เนี่ย
<laughs> จริงกูฆ่าใคร
โหดูดี
เฮ้ย เอ้ยมาคนต่อไป
ไม่เอากูไม่เอา
เกิดเลย อันนี้เกิดเลย อันนี้เกิดเลย หมดแล้ว
ไปโดแมน
มาให้หมดมาให้หมดเก่งนัก เก่งนักเก่งนักใช่ไหม
ถ้ามันตีแรงยังวะอ๋อไอ้เหี้ยโหมด hard
มารอบนี้ได้เลย15ลูกลุย มันยังเกิดด้วยวิธีนี้ได้อยู่
อืมก็มันมีแต่วิธี
ไม่ใช่แบบเดี๋ยวเขาปรับอะไร มันจะไม่เกิดจริงๆหรอมันไม่เกิดจริงๆนะ เอ้ยเกิดแล้วไทม์เกิดแล้ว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 เอามันตีไอ้ไทม์
มันตีมึงสะท้อนตายใช่ไหม
ใช่
ถอดชุดถอดชุด
ไปข้างล่างก่อนให้ Enderman เกิด
ทำไมอะ
ไม่เผื่อ Ender Pearl หมด
ได้แป๊บนึงไม่เนี่ยเกิดแล้วเนี่ยเอ้ยได้จริงไทม์
ให้มันขึ้น
เดี๋ยวมันเดินขึ้นเอง
เย้ได้แล้ว
เฮ้ยเพื่อนตั้งมาแต่
ต้องเอามันตั้งก่อนเข้า
โอ้ยเฮ้ยมัน spin ไอ้เหี้ย
ต้องเอามันออกก่อนเพื่อน
ไอ้เหี้ยมึงดูมันหมุนดิ
เอามันออกก่อนเอามันออกก่อน โอ้บอบบางเหลือเกิน ตั้งแล้ว
ไหน ซุปเปอร์ไมค์ เย้ พูดให้หมดเลยใช่ไหม
แล้วก็ขุดกระจก ปะลงไปข้างล่าง
เย้เสร็จแล้ว
ใช้งานกันเถอะ
เข้าสู่ช่วงรีวิว
อุ้ย
อุ้ยโอ้โห
โอ้โห
ใช้งานดีจัด
ซ่อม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 ทำไมเวลมันไม่เข้าตัวกูเลยวะ
แล้วก็
โอ้โห เวลโอ้โหเวลฟินฟินเลยแต่เสียงดังมาก
อุ้ยมันลงมาแบบ เรื่อยๆแล้วมึงลองเดินออกมาข้างนอกดิฮะ
โอ้ไหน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 
อันไอ้ใบไม้มันต้องเติม water lock ด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอในคลิปเขาไม่เติม
เติมเพื่ออะไร
จะได้ไม่เกิด
เฮ้ยต้องเอาอยากได้ lantern วะ กลับบ้านแป๊บเอาอะไรที่บ้านไหมเพื่อน
จะทำทางแบบให้มันปลอดภัยไหมทำให้มันกว้างขึ้น
ใช้ใบไม้อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ เอิร์ธขอเวลบ้างเอิร์ธ
<laughs> ก็เอามา กูเลือก38เลย
ใครมีกระจกไอ้มีแน่นอน
เพื่อน Ender Pearl จะเต็มแล้ว
เออต้องทำกล่องด้วย
เราต้องใส่น้ำเว้ย Enderman มันจะไม่ได้ warp หนีมาทุกตัว
เราต้องใส่120ถังเหรอ
ใช่ ตามนั้น
กูไม่เอา
ไอ้มันก็ทำบ่อ infinity ไว้ไง
แค่เลยจะปวดหัว
ไม่มี
โอ้โห
เฮีย
เพิ่งได้
ลูกพี่เคยเพิ่งเคยตักเราอะ
เอ้ากระจกก็มีในนี้นี่หว่า เอ้า
ไอ้แทนเอาแอนวิลมาหน่อยเอาเหล็กอะ
ได้เลย โอ้แต่เหล็กเราไม่มีดิ
มึงทำฟาร์มเหล็กเสร็จ
อ๋อ
ตัวไหนรับแรก Ender Pearl ปะ นี่ไง ช่องทางรวย ช่องทางรวยแทน
อะไร
แม่หนึ่งเรา
เอานี่กลับบ้านมาเหรอ
ใช่ แต่กูไม่ได้เอา Ender Pearl มาเลยเรียบร้อยกูลืมไปได้เชฟไว้อยู่โน่นไว้ได้เชฟให้นะครับพี่
อยู่ไหน
อยู่นี่ พี่มันแต่กูตีมันไม่ได้หรอ
<laughs>
แทนอยู่ไหน
อยู่หลังคานี้เถอะกำลังจะแวะไปฟาร์มเหล็กผลผลิตฟาร์มเหล็กไม่มีเลย เอ้า เหล็กอยู่ข้างในนี่หว่า
ไหนอะเอเคลง
อ้าว โอ้มีแค่นี้เอง
นิดเดียวเองอ่ะโอ้ยเด็กมาไม่ดีเลย
มาแล้วเพื่อนอู้ แหลกเลย
แทนกูโดนยุงกัด
เอิญมีน้ำอีกปะ
มีน้ำอันเดียวน้ำ infinity แทนกูมีบล็อกอะแต่มันเป็น
มีพอยแทน
obsidian ว่ะ
เอาเลยเรามีฟาร์มเพชรอยู่แล้ว
ฮะ
เกี่ยวอะไร
ฟาเวส
เออ โอ้แล้วเราต้องนั่งแปะอันนี้ไปเรื่อยๆสู้ๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าก็
infinity หมด
อ่ะเรียบร้อย
เฮ้ย128คูณ3ได้เท่าไหร่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
เอ้ามันมี Nether Pearl Block ปะ
Nether pearl อะไรคือ Nether pearl มันเป็นอะไรกับ Nether วะ
Nether Pearl Block
Nether brick แล้วถ้าวางเป็นอย่างนี้ได้ไหม
มันจะวาง
วาบมา
ไม่รู้ เอ้ยไม่รู้
ไม่รู้
ที่จริงระวังพรมแทนก็ได้นะ แทนที่จริงระวังพรมแทนน้ำ
อ่ะ เออพรมมันจะแหลกน้อยกว่าไหม
อ๋อโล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 
เออพรมแหลกน้อยกว่าอีกดีนะทำแค่นี้เราคิดได้
ไม่ใช่ทำหมดหรือกูเพิ่งพูด
ไม่ใช่ว่ามัน warp ได้
ถ้าหมดมันก็ไม่วาง
ทำไมฝรั่งเขาไม่ใช้ผมทำไมเขาต้องเอาน้ำมานั่งวางทีละบล็อกวะ
ใช่เหรอ
เออก็หลายคนก็ทำ
ผม
โอเคมันวาร์ป
นี่ไง
ผมสองชั้นปะ
มันวาร์ป
มัน warp ได้
ผมสองชั้นอะ
ผมสองชั้น แล้วมึง
เนี่ยนะแบบนี้
เดินผมสองชั้น ไอ้เหี้ย
โคตรหรูอะเดินผมสองชั้นอะ
วางน้ำใหม่
เออแล้วก็อุ่นหมดเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย นี่เราพอแล้วก็ได้นะมันไม่น่ามีตัวไหนว่าไปไกลขนาดนั้น
ไม่ทุกอย่างก็เป็นน้ำ
ถ้าเขาจะขยันก็เรื่องของเขาเราจะวางเซตนี้เซตสุดท้ายแล้วเพราะเราขี้เกียจ
ไม่เราขยัน
เราขี้เกียจทำเหลือ9ช่องตรงนี้
แล้วก็ได้
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เอาถังไป8อัน
มีพรมป่าวะกัน
มี
ไว้นี่แหละไอ้ถังน้ำเฮ้ยพอน้ำ
เอาถ้า Enderman เขาจะมาเล่นน้ำเขาทำไง
โดนน้ำก็ร้องร้องอย่างหมาแล้วไอ้เหี้ย
ของยังไง
ห้องห้องห้องร้องอย่างหมา
What fear's all about. So she put it aside all night, all day. And everybody talked about her. Said there must be something wrong with this girl. All she said to them was live your life just like you're young again. No, don't you cry. Just get back up again. 'Cause if you want a life, then live it better. If you want love, then stay together. If you want to smile, then be forever young again. Young again. Young again.